มาดูรถแรงเล่นฝนครับ มาดูครับ หน้ายักษ์กับเมกาครับ เครื่อง เจ โอ เจ็ด อี ทั้งคู่นะครับ ต่างกันแค่หัวครับ เอาใครจะอยู่ใครจะไปครับ เมกาน่าจะติดแล้วนะครับ แต่หน้ายักษ์ยังไม่ยอมครับโอ้ถอยตั้งลำแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับ ขึ้นไม่ไหวครับพี่น้องอ่ะถอยเอาไหมถอยเอาไหม ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมนายยักษ์ไม่ยังไม่ยอมครับ โอ้นายยักษ์น่าจะติดแล้วครับถอยไปแล้วตั้งลำแล้ว แล้วเรามาดูซีรีส์ครับโอ้ไม่ยอมมีนายยักษ์ไม่ยอมครับป่าแล้วครับมาแล้วโอ้โห ชั้นสุดท้ายครับชั้นสุดท้ายจะขึ้นไหวไหม ความเร็วขนาดนี้ขึ้นไม่ได้แน่นอนครับ สองร้อยสิบเรา <laughs> มาแล้วครับ ซีรีส์ครับ ไมโครดันครับ จอดรอไหม อ่าไมโครดันซีรีส์แล้วครับตอนนี้ เอาเอาเอามาแล้วครับคอยดูซีรีส์ครับซีรีส์ครับ ซีรีส์จะขึ้นไหวไหม ดันสุดท้าย ดันสุดท้าย ว่ายังไงซีรีส์ มาช้าขนาดนี้ขึ้นไม่ไหวแน่นอนครับ เหมือนเดิมครับโอ้โห ไม่ผ่านไม่ผ่าน ต้องให้พี่ใหญ่เรามาช่วยเลย ดูฝนครับดูฝน ฝนแรงขนาดไหนครับ ตูดสะบัดละ มีสิทธิ์ตกทางได้นี่เนี่ย สภาพนี้ ซีรีส์จะขึ้นได้ไหม มาแล้วครับมาแล้วครับซีรีส์เรา มาแล้วครับ โอ้แบบทุลักทุเลครับ มาไม่ได้อีก ดินเหนียวทั้งแถบเลยนะครับนี่ตั้งแต่นู่น แต่ตรงนี้เจ้าของเขาปูเขาปูหิน ลูกหลังบ้างละ แมคโครก็ตีนไม่ดีขาไม่ดีครับโซ่โซ่ไม่ดีข้างหนึ่งครับ อันตรายมากเลย มาละมาละมาละ โอ้โห หวุดหวิดครับพี่น้อง มาแล้วครับซีรีส์ของเรา ฮิโนเมกาห้าร้อยครับ ต่อไปครับหน้ายักษ์ครับหน้ายักษ์ มาดูหน้ายักษ์ของเรา เป็นยังไงมาดูกัน โอ้โหติดอยู่กับที่เลยครับหน้ายักษ์ เอาละ โอ้โหตูด ตูดมันหันไปนู่น น่าจะต้องปัดตูดมาทางนี้หน่อย มาแล้วมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วหัวขึ้นมาแล้ว หัวจะตกทุ่งนาหรือเปล่า โอ้โห เร่งช่วยแล้วเปล่านั่นใส่เกียร์สะบัดนั่นน่ะ โอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห ถ้าไม่ได้สโลว์เหลืองนี่ตายหาเลย มาไม่ได้เลย ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับสอสำราญดี channel นะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ